จะเอ๋ใครมุดท่อหรือเปล่าแถวนี้
ทำไมไม่ให้หมอชุบจะโหวตทำไม
เหลืองอาจจะเป็นก็ได้หรือเปล่า
อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงคิดว่าเราเป็นฆาตกร
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
สุดยอดเกมเอาตัวรอด
ตอนนี้มีหมอจ้า ตอนนี้มีหมอ สีเขียวน่าจะเป็นคนดี สีเขียวเข้มทำภารกิจ หรือเปล่านะ
เฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
เจอศพที่ไหนคะ
ที่ไหนกำลังตามหาศพพอดีเลย ตามหาศพให้คุณหมอ
เราเป็นหมอเรากำลังจะหาศพ
ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
โอ้ยฉันอ้วนฉันวิ่งช้าเด้
เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอกอย่างนี้กูอยู่ไม่ได้แน่
สวัสดี ยังไง
เป็นนายอำเภอไม่ต้องตกใจ
ที่วิ่งอยู่คือหมอ วิ่งมาด้านล่างคือสีฟ้า สีฟ้าไม่ได้เป็นชัวร์
สีดำมีพิรุธมากกว่าแล้วแถมเป็นคนเดินอีกด้วย
มีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เราเชื่อใจสีชมพูเราว่าชมพูไม่เป็น เกิดเป็นคนอ้วนนี่มันลำบากจริงๆเลย โอ้ย อืม ชมพูเจอชมพูแล้ว
ทำไมไม่ให้หมอชุบจะโหวตทำไม
หนูเป็นคนสีน้ำเงินเองไอ้สีน้ำเงินเป็นฆาตกร โอนเลย นี่ใคร
มาเราจะหมดหมด
สแกนนะผมสแกน ผมสแกนนะเอา
ทุกคนเราไปด้วยกันหมดเลย
สแกนนะสแกน
ไม่เราเป็นหมอเราสามารถชุบได้ถ้าใครตายเราก็ชุบได้
ได้ผมก็ทุบได้ผมก็ทุบได้
ด็อกเตอร์หรือเปล่าเราอ่ะ
ผมก็เป็นหมอเหมือนกัน อันนี้จะผมสแกน
โอเคเป็นหมอโอเค
โอเคจ้า sniper อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เจ๊เอ๋ใครมุดท่อหรือเปล่าแถวนี้
ไอ้ลม
ชูส่วนฉันจะไปยิง
เอากับสีน้ำตาลเป็นหมอเพราะว่าสีขาวสแกนตัว
เป็นนายอำเภอ เราเป็นนายอำเภอ พวกเราเป็นนายอำเภอ
สีขาวสีม่วงสแกน
มันมันก็ซ้ำกันได้ ไอ้เหลืองอาจจะเป็นก็ได้หรือใส่ไอ้เหลืองสีม่วงเธอเป็นนายอำเภอใช่ไหมแยกย้ายกันหาฆาตกรเอ้ย ตายถ้าพี่ตายแปลว่าพี่ยิงผิดนะ เอ๊ะ ก็ออกมาปีไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงเลย
เราอยากเป็นคนเราอยากเป็นคนโอเคไม่ได้มัน
จะเอาอะไรอ่ะจะทำอะไร
จะตายอยู่แล้วนะ
ใครเป็นนายอำเภอมาลองยิงเราดิ กูก็ไม่ตายอยู่ดี
นี่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เราเป็นนะอ่ะ
ใช่นายอำเภอเหรอ
ฉันไม่ได้ฆ่านะจ๊ะ มันฆ่ากูค่ะ
ว้า อุบ้าโอ้โหมันโหดไปหรือเปล่านี่จัดไปสามแล้ว
ใครเป็นหมอ แล้วบอกมีหมอสองคน
ยิงยิง ยิงไอ้นี่หน่อย ยิง ขอบคุณ ฉันยิงสีเหลืองผิดอ่ะแบบนึกว่าเป็นฆาตกรยิงผิดเฉย
อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงคิดว่าเราเป็นฆาตกร
ๆเออก็ลองยิงเฉยๆยังยิงมั่วซั่วตัวเหลงไปเลยอ่ะ บอกสีม่วงออกไป
สีม่วงสีม่วงมาสแกนได้นะ
ตอนนี้สามารถทำ quest ได้ ได้ฆาตกรสามารถทำ quest ได้
Nanny, Nana, Nani.
มันสแกนได้ ยังงงอยู่เลยม่วงๆยังไงเนี่ย ตอนนี้เหลือไอ้แดงเนี่ยไอ้แดงฟ้ามิ้นท์น่ะจัดการมันนุ
หาสีแดงจะขอตามเกนะ อ๋อถ้าเกมไม่ใช่นะฉันจะสีขาวชู อ๋อถ้าเกมไม่ใช่นะฉันจะสีขาวชู
ข้าละสงสารเองจริง
สีขาวมันยังไม่ตามมาเลยอย่าเพิ่งนะ
อาจจะเป็นสีฟ้ามิ้นก็ได้นะ
เอ้า
นั่นไง บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
ผมอยู่กับสีขาว
สีแดงไม่ใช่แล้ว สีแดงไม่ใช่เพราะชมพูค่ะ ลองโหวตไม่ได้อยากอยากโหวตสีไหนล่ะ
ตอนแรกก็สงสัยสีเหลืองนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสงสัยสีเหลืองอะไม่ก็สีแดง
สีเหลืองยังไงก่อนก็ชมพูมันฆ่าไม่ได้นี่
เออ สีเหลืองเออเออสีเหลืองดีกว่าเออเดี๋ยวจะมีสีเหลืองก็จะตามไป เออทุกคนละนี่สีเหลืองนี่สีเหลืองนี่
อ่ามาจวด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  รำคาญชิบหายเลย ชมพูฆ่าแล้วก็ยังไม่เชื่อมาฆ่าอีกมารออยู่เนี่ย
ค่อยก่อนไหมล่ะมึง ค่อยก่อนไหม เออแล้วไอ้แดง กูตาย นั่นหมดสีแดงมาละ
ฟ้ามิ้นฟ้ามิ้น
เออเออใช่ไอ้กิ๊ก
ไปทำไปทำไปทำ
มีใครแล้วล่ะ
ทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อย
เรียกไม่ให้เกียรติกูเลย
ค่ะเจ๊